ก็สำหรับในเรื่องของระบบงานนะครับจริงๆกรมสรรพากรเนี่ยก็พยายามที่จะพัฒนาระบบงานให้ผู้เสียภาษีเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างง่ายนะครับแล้วก็ลดความยุ่งยากแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงก็คือในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตวันนี้ผมเตรียมสไลด์มาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างตัวสไลด์นะครับผมก็คือตัวระบบ e-Withholding Tax เนี่ยนะครับผู้เสียภาษีเนี่ยสามารถเข้าใช้งานได้เลยผ่านเว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตยกตัวอย่างว่าถ้าวันนี้เรายังไม่เคยใช้แล้วอยากจะใช้นะครับจะเข้ายังไงอันดับแรกเลยนะครับก็จะเข้าสู่ในส่วนของหน้าจอของเว็บไซต์กรมสรรพากรซึ่งท่านน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าต้องเข้ามาที่ www.rd.go.th นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นเมนูที่เขียนว่า Hot Menu อยู่ด้านล่างนะฮะของจอแล้วมันจะเขียนระบบ e-Withholding Tax นะฮะท่านคลิกเข้าไปนะฮะอันนี้คือวิธีเข้าวิธีที่1นะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือท่านเข้าไปที่หัวข้อบริการอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็เลือกระบบ e-Withholding Tax ก็ได้เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นระบบก็จะทำการส่งมาที่หน้าจอหลักของระบบงานนะครับ ขอสไลด์ถัดไปเลยครับ อันนี้คือหน้าจอหลักนะครับส่วนประกอบของหน้าจอนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าคร่าวๆนะฮะส่วนบนนี้ก็จะเป็นเมนูของระบบงานที่ท่านมีสิทธิ์ใช้ได้นะครับซึ่งในระบบจริงปัจจุบันอาจจะมีอยู่ด้วยกัน6เมนูเดี๋ยวจะทยอยเพิ่มขึ้นมานะฮะระบบไหนที่เราพร้อมเนี่ยเราก็จะทยอยเปิดขึ้นมาให้บริการทีนี้หลักสำคัญก่อนวันนี้เนี่ยเราจะใช้ e-Withholding Tax นะฮะอย่างที่น้องแป้งบอกว่าเราจะทำยังไงนะฮะเราก็ต้องไปติดต่อธนาคารที่มีรายชื่อว่าผ่านการทดสอบระบบของกรมสรรพากรแล้วซึ่งกรมสรรพากรก็มีรายชื่อของธนาคารนะฮะประกาศอยู่บนเว็บไซต์ในหัวข้อธนาคารที่ร่วมโครงการนะฮะอย่างที่เมื่อสักครู่น้องแป้งบอกว่ามีปัจจุบันกี่ธนาคารนะฮะ9ใช่ไหมครับ วันนี้
ใน 9 ธนาคารค่ะ
ถ้าทุกท่านเข้าไปในหัวข้อรายชื่อธนาคารท่านก็จะเห็นธนาคารทั้ง9ธนาคารอยู่นะครับซึ่งทั้ง9ธนาคารเนี่ยก็จะมีบริการที่แตกต่างกันไปแต่เราจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มใหญ่ๆนะฮะกลุ่มที่1ก็คือการให้บริการธุรกรรมภายในประเทศนะฮะอันที่2คือธุรกรรมระหว่างประเทศแล้วก็ส่วนที่3คือการชำระภาษีเพิ่มเติมนะครับทีนี้เมื่อเราอยากจะรู้ว่าแต่ละธนาคารเนี่ยให้บริการช่องทางไหนบ้างแล้วค่าธรรมเนียมนะอันนี้หัวใจสำคัญนะผมว่าทุกท่านก็อยากจะรู้ว่าค่าธรรมเนียมมันจะกี่บาท ลองคลิกไปในธนาคารที่ท่านมีบัญชีหรือสนใจนะฮะมันก็จะปรากฏว่าธนาคาร A เนี่ยนะฮะค่าบริการของ Domestic Cross Border เนี่ยกี่บาทแล้วสามารถติดต่อทำธุรกรรมผ่านช่องทางไหนบ้างเช่นอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีในเรื่องของการชำระภาษีเพิ่มเติมค่าธรรมเนียมของการชำระเนี่ยคิดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้าอยากมีหมายถึงว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะธนาคารก็จะมีการแจ้งส่วนของการติดต่อสื่อสารเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นอีเมลหรือเบอร์โทรนะครับท่านสามารถที่จะติดต่อไปยังธนาคารเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือหากท่านเป็น corporate นะครับปัจจุบันเนี่ยก็จะมี RM ของธนาคารนะครับสามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับท่านได้อยู่แล้วนะครับอันนี้คือในส่วนของธนาคารที่ร่วมโครงการนะครับขอถัดไปได้เลยนะครับ ขอสไลด์ถัดไปเลยครับ ในส่วนของขั้นตอนสำหรับผู้เสียภาษีนะฮะบางท่านอยากจะรู้แล้วว่าวันนี้เราจะใช้ e-Withholding Tax แล้วขั้นตอนการดำเนินงานมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของสไลด์นะครับ ขั้นตอนการทำงานในส่วนของผู้หักกับผู้ถูกหักนะฮะสำหรับผู้หักหรือผู้รับหรือผู้จ่ายนะครับปัจจุบันเนี่ยจะมีหลักๆอยู่ 2 เรื่องด้วยกัน เรื่องที่ 1 คือตรวจสอบตัวเองนิดนึงว่าตัวเองเนี่ยมีรหัสของ e-filing ในระบบของกรมสรรพากรแล้วหรือยังนะครับ ถ้ามีแล้วเนี่ยท่านมั่นใจได้เลยว่าท่านสามารถใช้ระบบ e-Withholding Tax ได้นะ อันที่ 2 ก็คือติดต่อธนาคารที่ร่วมโครงการ 9 ธนาคารเมื่อสักครู่นะครับ ทีนี้ถามว่าเอ๊ะมันจะมีแค่ 9 ไหมอนาคตมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ ส่วนของธนาคารที่อยู่ในระหว่างการทดสอบระบบกรมสรรพากรนะฮะแล้วก็มีการลงทะเบียนมาแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังมีอีกเยอะนะครับ อย่างยกตัวอย่างทางด้านขวามือก็จะเป็นทหารไทยนะครับ ธนาคาร Land and House Citibank ธนาคารออมสินที่อยู่ในระหว่างการติดต่อกับกรมสรรพากร JP Morgan และก็ Deutsche Bank นะฮะทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ใน stage ของการ ลงทะเบียนแล้วก็ทดสอบระบบ ซึ่งเดี๋ยวพอเมื่อการทดสอบระบบเป็นไปตามมาตรฐานที่กรมสรรพากรวางไว้ ว่าธนาคารสามารถให้บริการผู้เสียภาษีได้ตามมาตรฐานที่กรมวางนะฮะข้อมูลที่ส่งให้กรมสรรพากรมีความปลอดภัย ธนาคารเหล่านี้ก็จะสามารถเปิดให้บริการได้ในลำดับถัดไปนะครับผม ถัดมานะครับถามว่าเอ๊ะถ้าวันนี้ เราเห็นหน้าจอเมื่อสักครู่นะฮะของระบบงานเราเห็นเมนูแล้ว ทีนี้อยากจะใช้งานแล้วเราไปทำธุรกรรมผ่านธนาคาร มีการหักหรือถูกหักไว้แล้ว อยากจะมาตรวจสอบข้อมูลของตนเองบนเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถเข้าสู่ระบบได้ โดยวิธีการเข้าสู่ระบบ เราก็เลือก ที่เมนูเข้าสู่ระบบนะครับ จะมีการเข้าสู่ระบบ 2 ส่วน ส่วนที่ 1 คือสำหรับผู้เสียภาษีที่เป็นผู้หักหรือผู้ถูกหัก ท่านสามารถเลือกเข้าสู่ระบบแบบ e-filing นะฮะ ส่วนด้านล่างที่เข้าสู่ระบบสำหรับธนาคารที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนในการส่งข้อมูลให้กรมสรรพากร ก็จะมีเมนูของการเข้าสู่ระบบด้านล่างนะครับ ทีนี้ถ้าวันนี้เราเป็นผู้จ่ายหรือผู้รับเราก็เลือกเข้าสู่ระบบด้วยแบบ e-filing นะฮะ เมื่อกดที่ e-filing ระบบก็จะทำการให้ท่านยืนยันตัวตนด้วยรหัสผู้ใช้รหัสผ่านที่ท่านเคยลงทะเบียนกับกรมสรรพากรไว้นะครับ หากการลงเข้าสู่ระบบถูกต้องนะฮะระบบก็จะโชว์ตัวอย่างเมนูมาให้นะฮะ